สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสุพัฒน์แชร์นะครับวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันแนวคิดที่สำคัญมากในการทำงานและก็การทำธุรกิจนะครับนั่นก็คือการทำน้อยแต่ได้มากนะฮะ หลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะฮะเพราะว่าเราถูกสอนมาตลอดนะครับว่าเราต้องขยันต้องทุ่มเทนะฮะ ถึงจะประสบความสำเร็จได้เหมือนสุภาษิตนะครับที่บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แต่ในยุคปัจจุบันนะครับที่ทุกอย่างเนี่ยหมุนไปเร็วมากนะครับ ข้อมูลมากมายถาโถมเข้ามานะฮะเรามีสิ่งรบกวนมากมายนะฮะแล้วก็เวลาของเราเนี่ยมีจำกัด การที่เราจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างอะครับไปกับทุกเรื่องอะฮะ อาจจะทำให้เราเหนื่อยล้านะฮะหมดไฟ และสุดท้ายนะครับก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีตามที่เราคาดหวังนะฮะ ดังนั้นนะครับอยากให้เราลองเอาหลักการเรื่องของการทำน้อยได้มากอะฮะมาลองใช้ดูกันนะครับเพราะว่ามันเป็นหลักการที่ใช้เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็เป็นการมุ่งเน้นนะครับไปยังสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ใช้พลังงานของเราอะฮะไปกับสิ่งที่สร้างคุณค่าสูงสุดนะฮะก็เป็นการเน้นผลลัพธ์นะฮะ โดยวันนี้นะครับผมมีหลักการง่ายๆ4ข้อนะฮะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะฮะ ข้อแรกเลยนะครับเราต้องค้นหา 20% ที่สร้าง 80% ของผลลัพธ์นะฮะโดยใช้กฎของ Pareto นะฮะหรือกฎ 80-20 นะครับ โดยให้เราลองถามตัวเองดูนะครับว่าในงานที่เราทำอยู่ตอนนี้ฮะ อะไรคือ 20% ของกิจกรรมที่จะสร้างผลลัพธ์หรือคุณค่าให้ได้มากที่สุด หรือในธุรกิจของเรานะฮะสินค้าหรือบริการอะไรที่ทำเงินให้เราได้มากที่สุด 20% 80% แรกนะฮะ หรือลูกค้ากลุ่มไหนของเราอะฮะที่สร้างรายได้ให้กับเราได้มากที่สุด 80% แรกนะฮะซึ่งถ้าหากคุณไปลองหาดูฮะจะพบว่ามันจะมีแค่กลุ่ม 20% แรกเท่านั้นนะฮะที่เขาสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ถึง 80% นะฮะ เมื่อเราเจอ 20% นั้นแล้วอะครับให้เราทุ่มเทเวลาของเรานะครับแล้วก็พลังงานนะฮะ แล้วก็ทรัพยากรที่มีฮะไปกับสิ่งเหล่านั้นเป็นหลักนะครับ แล้วลองตัดหรือลดหรือมอบหมายงานที่ไม่สำคัญนะฮะออกไป เพื่อที่จะโฟกัสกับสินค้าหรือลูกค้าในกลุ่มนี้นะฮะ ข้อที่2นะครับคือการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปนะฮะ หลายครั้งที่เราทำงานเยอะแยะเลยอะครับแต่กลับพบว่างานเหล่านั้นนะฮะไม่ได้สร้างคุณค่าเท่าที่ควร ให้คุณลองลิสต์งานของคุณออกมานะครับแล้วถามตัวเองนะครับว่างานนี้จำเป็นหรือเปล่านะฮะ มีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหม หรือมีใครอะครับที่ทำได้ดีกว่าคุณหรือเปล่านะฮะ ถ้าหากคุณไม่ทำสิ่งนี้ครับจะเกิดผลกระทบอะไรขึ้นนะฮะ บางครั้งนะครับการปฏิเสธงานบางอย่างฮะหรือการลดขั้นตอนที่ยุ่งยาก ออกไปนะครับก็จะทำให้คุณมีเวลาในการที่จะโฟกัส กับสิ่งที่สำคัญได้มากขึ้นนะฮะ งานบางอย่างเราอาจจะมอบหมายให้คนอื่นหรือให้เอาซอร์สทำนะฮะ สำหรับในทางธุรกิจนะครับหากสินค้าหรือบริการใดอะครับที่ไม่ทำกำไรแล้วก็ไม่มีการเติบโตอะฮะ ทำให้สิ้นเปลืองทรัพยากรนะครับโดยไม่จำเป็นเนี่ยเราอาจจะต้องยอมตัดขาดทุนนะครับ ก็คือเลิกตัวนี้ออกไปนะฮะ แล้วข้อที่3นะครับก็คือการสร้างข้อจำกัดให้กับสิ่งสำคัญ นี่คือหนึ่งเคล็ดลับสำคัญนะครับที่หลายคนมองข้ามนะฮะ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่เราจะโฟกัสนะฮะให้เราสร้างข้อจำกัดให้กับสิ่งเหล่านั้น เช่นเวลาจำนวนชิ้นงานหรือเครื่องมือหรือทุนที่เราใช้นะฮะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยใช้ความคิดสร้างสรรค์ และก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยกตัวอย่างนะครับอย่างการจำกัดเวลาฮะโดยเราอาจจะมีการกำหนดเวลาที่แน่นอนนะครับเช่นเราจะประชุมเรื่องนี้นะฮะโดยใช้เวลาแค่30นาทีเท่านั้น การจำกัดเวลานะครับจะบังคับให้เราแล้วก็ทีมงานของเราอะฮะโฟกัสแล้วก็ตัดสินใจได้เร็วขึ้น หรือการจำกัดทางเลือกนะครับเพื่อที่จะลดความลังเล แล้วก็ทำให้เราลงมือทำได้เร็วขึ้นนะฮะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการจำกัดขอบเขตของการทำงานนะครับหรือ scope of work อะฮะ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างมีเป้าหมาย แล้วก็ไม่กระจัดกระจายนะฮะเพราะว่ามันถูก scope ไว้ แล้วก็หลักการที่4นะครับก็คือการทำให้เป็นระบบแล้วก็อัตโนมัตินะฮะ ลองคิดดูนะครับว่างานไหนอะฮะที่คุณจะต้องทำซ้ำๆบ่อยๆ อาจจะลองสร้าง template หรือ checklist ของงานนั้นออกมานะฮะหรืออาจจะเป็นการใช้โปรแกรม AI อะฮะที่ปัจจุบันเนี่ยมี ตัวช่วยให้เราเยอะมากนะครับที่จะสามารถทำให้งานนี้ฮะเสร็จเร็วขึ้น เพราะว่าการสร้างระบบที่ดีอะครับจะช่วยลดความผิดพลาด แล้วก็ประหยัดเวลาได้อย่างมหาศาล นอกจากนี้นะครับการสร้างระบบการทำงาน ให้กับธุรกิจนะครับจะช่วยให้ธุรกิจของเราอะฮะสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น แม้ในวันที่เราไม่ได้ลงมือทำเองนะฮะ การทำน้อยได้มากนะครับไม่ใช่แค่การทำงานน้อยลงแต่เป็นการทำงานอย่างมีสตินะฮะ โดยเลือกทำสิ่งที่สร้างคุณค่าสูงสุดนะฮะ สร้างข้อจำกัดที่เหมาะสม แล้วก็สร้างระบบนะครับที่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย เมื่อเราได้เริ่มต้นฝึกฝนตามแนวคิดนี้นะครับ ผมเชื่อว่าคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น หากคุณมีแนวคิดดีๆนะครับ เกี่ยวกับการทำน้อยแต่ได้มากของคุณนะฮะ ผมอยากให้คุณช่วยคอมเมนต์นะฮะ จะได้แบ่งปันให้กับทุกคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจสุพัฒน์แชร์ เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ